ลูกเองกินเองพี่น้องเอ้ย
หวานเท่าใด
หวานเนาะ
อุ้ย
บ่ได้ซื้อได้หาดอกของ อยู่ชนบทนี่แหละ
เก็บพอเพียงเนาะ
เออเศรษฐกิจพอเพียง หากบ่เพียงพอดอกอันนี้ก็ได้ ยังขาดขาดกันเกินอยู่ <laughs>
แซ่บๆเนาะ
เออ
เอานี่เองนี่
อุ้ยอ้าย โอ้แสดงว่าข้อยข้อยจับสลากถือได้ได้ตัวใหญ่นี่
โอ้เดี๋ยวตัวใหญ่เนาะ
เออ
อ่าเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้องมากินนำกันเนาะเพิ่นว่า
ฮ่า
มา
ฮะ
ชวนเด้อ
เห็นบ่
เออ
เอาไว้ดิ
ทำไมล่ะ มานี่พี่น้องมาเด้อมาเด้อ กกราบสบายดีพี่น้องปองป้ายเมื่อสุผู้สุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมพิด L A O มื้อนี้เฮาก็มาอยู่ไร่อยู่นา คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาเพราะว่ามื้อนี้ลมเย็นดีพี่น้องเอ้ย มาอยู่มาหาเบิ่งงัวเบิ่งควายเช่นเก่าเช่นเคยแหละพี่น้อง บ่มีเวียกมีงานอีกแล้วมื้อนี้ นี่คือเที่ยงไร่เที่ยงนาเฮาเนาะ เดี๋ยวเฮาก็มา อยู่นา เอ้ยมื้อนี้ รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าช่วงนี้ก็ลมมันหนาวเนาะ เดือนเจียงเดือนยีแล้วบ่เฮาก็บ่ฮู้เดือนใดว่าพี่น้องเดือนนี้ ประมาณเดือนเจียงเนาะ แต่ว่าเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ นี่ก็สิบ่มีหยังหลายเพิ่นว่า มาเนาะ อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง หลังจากที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาเรียบร้อยแล้วเนาะ เลิกเวียก ตอนเที่ยงเนาะเฮาก็ มา มาเลี้ยงควายอีกเอาควายลงกินน้ำเช่นเก่าเช่นเคยแหละพี่น้อง ควายก็บ่แม่นควายเฮาดอกพี่น้องเอ้ยควายเขาเนาะเลี้ยงควายเขา บ่แม่นว่าควายเจ้าของเองดอกตัวเองบ่มีควายพอโตดอกพี่น้องเอ้ย ควายหมู่เนาะ ว่าเจ้าของเขาก็ไปหา เฮ็ดเวียกเนาะเฮาเฮ็ดเวียกไกลนี่เฮาก็เลยถือโอกาสเบิ่งให้เพิ่นเนาะ เป็นจะได้พี่น้อง ทางฝั่งอันไทยเนาะ หรือว่าฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวเนาะ หรือว่าต่างประเทศเนาะหรือว่าคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศก็ อากาศหนาวเย็นบ่เนาะพี่น้องเนาะก็ รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นประเทศใดก็แล้วแต่เนาะที่เป็น เอฟ ซี ของ ช่องสมพิดเนาะ ก็ รักษาสุขภาพกันไปนำแหละ นี่ก็ อากาศเย็นแห้งเนาะพี่น้องเนาะมีลมออกมาอีก แต่ว่ามีแต่เฟืองนี่แหละเต็มไป อยู่ข้างไร่ข้างหน้านี่ อยู่เถียงนานี่ พี่น้องเอ้ย อากาศหมุนเวียนเปลี่ยนไปเนาะลมหนาวเยือนเข้ามาอีกแล้ว อีกแป๊บเดียวกับปีใหม่แหละพี่น้องเอ้ย ยังบ่พอเท่าไรเนาะเพิ่นว่า ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย นี่มาอยู่เถียงนาเนาะ เบิ่งงัวเบิ่งควายเพิ่นว่าสินเก่าสินเคยหั่นแหละ เบิ่งควายให้เขาพี่น้องเอ้ยควายให้พ่อเฒ่าเนาะ เหมือนควายเฮาดอกควายพ่อเฒ่า เอาก็เลยเบิ่งแทนเพิ่น กินหญ้า ไปใส่แหละตัวหนึ่ง ลูกมันก็บ่ฮู้มันไปทางใดเนาะลูกมันก็เนาะ ชีวิต แสนลำบาก เฮ็ดเวียกวนไปวนมาพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่ได้เซา ช่วงนี้ก็อากาศ หนาวลมออกมาหัวลมออกแล้ว มันสิเป็นลมเดือนสิบสองได้นี่ หนาวหนาวเดือนสิบสองเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเข้ามากับอัน เบิ่งชมกับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็รอสร้างเฮาก็รอสร้างตันเนาะพี่น้องเนาะ รอสร้างตันเอามามาหุงเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิเอามาหุงมาสู่กินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง อันนี้พักเที่ยงเนาะเพิ่นว่า ก็เลยสิถือโอก มื้อนี้ก็ สร้างตันเพิ่นชวนมากินมะคุงเนาะใน เฮือนเพิ่น เพิ่นว่ามันมีมะฮุงสุกเพิ่นว่านะ ผู้ใดเฮ็ดเวียกมื้อนี้ก็ แก้ไขห้องน้ำเนาะเพราะว่าห้องน้ำห้องน้ำเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิ เฮ็ดใหม่หมดนะพี่น้อง อยู่กับสร้างตันเพิ่น พู้นเพิ่นกำลังขึ้นกกมะฮุงเพิ่นว่า มะฮุงกำลังสุกเพิ่นว่าสิเอามาสู่กินอยู่ดอก ฝาก เอฟ ซี ทุกๆหม้องทุกๆบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ กับซองน้อยๆของสมพิดเนาะกำลังอันนี้เฮ็ด YouTube มาก็หลายมื้อหลายปีแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้คอยลงคลิปเนาะบ่ได้จริงจังว่าซั่นซะแต่ว่ากำลังมาลงอันนี่แหละปีนี้แหละจริงจังแน่แต่ว่าเฮาก็สิสู้ต่อไปหั้นแหละสิลงต่อไปเรื่อยโอ้สร้างตันกำลังเดินมาเนาะกับมะฮุงโอ้กำลังย่างมาพุ่นสร้างใหญ่ใจดีนะลมก็เสียงแข้งในจักหน่อยพี่น้องเอ้ยวูดวาบวูดวาบอยู่มันก็สิเสียงรบกวนในจักหน่อยเพิ่นว่าเพิ่นเอามะฮุงสุกมาสู่กินเพิ่นว่าพุ่นเออหันแลทางขึ้นขึ้นมาโลดแล้วตกอย่าเสียนปลาดินนี่เด้อโบเนาะอยู่กับสร้างตันบ่ต้องเป็นห่วงเพิ่นว่าเรื่องกินมะฮุงมะเฮมีเพียบ
เฮ้เนาะ
อืม
เดี๋ยวบูโยโย่หยองๆเนาะ
เออ
โอ้จะตกเลย
โบเนาะบรรยากาศมองถ่ายคลิปกะ
มีมอน
นี่มีมะฮุงมะเฮพี่น้องเอ้ยอะอยู่กับสร้างตันเพิ่นว่ากินมะฮุงมื้อนี้
อะไร สวด
ปาดแล้วลมก็แห้งแท้ๆเนาะ
โอ้ลมเย็นกินอยู่เพื่อนบ่เนาะ
เออบ่ได้พิวเด้กินอยู่เฮือน
เออเอาไง
มันต้องธรรมชาติ
จวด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 โอ้ย
จวดๆเนาะ
โอ้ย
บูแดงจึงเคืองอยู่นี่ความแสบจะมาเฮ็ดปลูกเองกินเองพี่น้องเอ้ย
หวานเท่าใด
หวานเนาะ
โอ้ย
บ่ได้ซื้อได้หาดอกของอยู่ชนบทนี่แหละ
เก็บพอเพียงเนาะ
เออเศรษฐกิจพอเพียงหากบ่เพียงพอดอกอันนี้ก็ได้ยังขาดขาดกันเกินอยู่ <laughs> เศรษฐกิจนี่มันพอเพียงอยู่แต่เฮามันบ่พอเพียงได้บ่เพียงพอ
บ่ได้ลงอยู่ไหนเนาะ
เออเอาลงหันแล้วมัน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 สุกอยู่หั่นฝีมือจากบ่ธรรมดาเนาะการปาดมะฮุงเนาะโอ้ยโลด
ลมมันเล็กที่หลับแท้
ลมแห้งขนาดโอ้นอนบ่
โอ้นอนเรื่อย
โอ้นอนในเฮือนนี่
แซ่บๆเนาะ
เออ
เอานี่เองนี่อุ้ยตายคัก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 
บรรยากาศเนาะโบ
ฮ่า
อยู่ในกองเพื่องเพิ่นว่า
บวงเราได้ใส่กัน
โอ้
เด้อพี่น้องเอ้ย
บวงใส่กันแล้วเนาะโอ้แสดงว่าข้อยข้อยจับสลากถือได้ได้ตัวใหญ่นี่
เอาเดี๋ยวตัวใหญ่เนาะ
เออ
เอาเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้องมากินนำกันเนาะเพิ่นว่า
ฮ่า
มาชวนเด้อ
เห็นบ่
เออ
เอาไว้ดิ
ทำไมล่ะมานี่พี่น้องมาเด้อมาเด้อ
เวียนขวยเนาะ
อยู่เที่ยงไร่เถียงนาเนาะเพิ่นว่า
หวานขนาด
หวานขนาดเนาะ
สุดยอดเลย
หลังจากที่เลิกงานมาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มานั่งกินบักหุ่ง เฮ็ดงานก็เมื่อยพอพอพอแล้วเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่นแหละ
นี่หวานเย็นเลย ไม่ได้เสียอ้วน เสียเต้าทานนี่ใช่เด้
ลมก็สิแรง
อันตรายแม่นี่เนาะผมจะเนาะ
เออ
เสือ บังกล่อง
เออ บางกอกเนาะ มันกินเชยเผือกเนาะเผือกหมดแฮง
สี
ฝากถึง เอฟ ซี อัน อัน อ้ายพอบ่ยอดได้เด้อ
เออ
ว่าอยากเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานหั้นนะ บอกได้สร้างตันเฮ็ดให้สบายสบายราคาเป็นกันเองเพิ่นว่า
ไล่สดไป
หือ
เห็นเนาะ
หือ เพิ่นอยู่ฝั่งไทยเพิ่นแหละ ฝากถึงเพิ่น เป็นจั่งใดขึ้นมาเมื่อกี้
เห็นยัง
นอนบ่เมื่อกี้
เออนอน
โอ้กินข้าวเลยก็นอน
หาเพลง
ถามบ่เห็นเนาะ
เอามายองไม่เห็นเด้อ
เอาควายลงกินน้ำ
มันเป็นยังเอา
หนวดก็ยาวเลยเนาะ งานเขามาเลยตลอดเนาะหนวดยาวเนาะ
มันนี่ยังแวน มันนี่ยังแวนมาเบิ่งในกล่องมันหวานยาวเว้ย
งานเขาตลอดเนาะปานหนวดเนาะ โอ้ บ่มีโรคเนาะเพื่องเนาะ
ไป แน่น
ปกติอูวานขากะลีเนาะ
อืมว่าที่เขา คือกกตัวนั้นเป็น ทำถึง
โอ้
โอ้ยเนี่ยใส่เท่า อยู่ในอันนั้นตินเท่าส้มเลย
โอ้
ยังยังหน่อยป้าให้เด็ก
คักเนาะ หวานเย็นเนาะ
ลุกเอา โอ้ผม ยอมเลย
เป็นจังได๋ เอฟ ซี ทางต่างประเทศเนาะลมแห้งอยู่บ่ทางนั้นเนาะ ลมแห้งก็คอมเมนต์บอกได้เด้อพี่น้องเด้อ
เดือนสิบสอง
บ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยเนาะ แต่ฝั่งลาวนี่ หนาวแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
โยโย
เอ๊ะ นี่ ขั้นคอย เสียอ้วนเบิ่งเสียอ้วน
เบิ่งบ่ ความ อ้วนบ่เห็นนะบ่ได้เป็นเพื่อนกันกันดอกก็ลงเฟซนำนะฮู้ ลงใน YouTube
ให้ตัวเขาไว้หน่อยคือว่าเห็น มาเอาไปสิ
ลงเพจเออลงเพจกูก็ลง
ไปลงเฟซบ่
อืม เพจเป็นเพื่อนกันมัน หน่อยนะ
เอาบ่เข้าชื่อบ่ฮู้ชื่อฮะเนาะ
อืม
ลูกไก่ก่อน
เฮ้ย
นะ
ไก่เขาจะเป็นอะไร
เอามาติดดิ
โอ้เห็นตายมับเลย มีแห้งเนาะ มีแห้งได้กินบักหุ่งหวานบักหุ่งสุก
เกิน มันจะให้ไง
หึ ไว้ให้ไก่เนาะ
ให้
อ่ะโอเคพี่น้องก็ขอจบคลิปสำนี้เนาะคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องเอ้ย อยู่บรรยากาศนี่แหละนี่กองเพื่องกอง อันนี้นี่แหละนี่เอาไว้ให้งัวให้ควายกินเนาะเพิ่นว่า อืม พุ่นอาจารย์ยอดเพิ่นก็กินอยู่พุ่นรับตาซึ้งๆอยู่
จันหยาดบ่
อืม อืม